องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และจังหวัดชลบุรี เชิญชวนวิ่ง Save Zoo Run สองพันยี่สิบสอง Sport Run Tourism Zoo Thailand เปิดรับสมัคร สองพัน คนเท่านั้น Save Zoo Run สองพันยี่สิบสอง at เขาเขียวซู วิ่งไปเที่ยวไปผจญภัยสุดมัน เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานางอำไพศักดานุกูลจิต สไลวินสกี้ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชลบุรี ผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยนายเทวิน รัตนวงศวัสดิ์ ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว นายไพรัชสุขงาม รองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยา และนายอธิวัฒน์พัชรปรีชาพัฒน์ กรรมการผู้จัดการบริษัทสปอร์ตคอนเนอร์จำกัด ร่วมกันแถลงข่าว รายการ Save Zoo Run สองพันยี่สิบสอง at เขาเขียว สองร้อย ซึ่งเป็นงานวิ่งรูปแบบใหม่ ภายใต้แนวคิด Sports Run Tourist Zoo Thailand วิ่งไปเที่ยวไปผจญภัยสุดมัน ทุกสวนสัตว์ทั่วไทย โดยนักวิ่งจะได้สัมผัสงานวิ่งที่แปลกใหม่ภายในสวนสัตว์ เก้า แห่ง เก้า บรรยากาศกับพฤติกรรมที่ไม่เคยรู้ สัมผัสชีวิตพิศวง คาดไม่ถึงของสัตว์ป่าทุกตัวอย่างใกล้ชิด สูดอากาศบริสุทธิ์สุดชิล สนุกสุดมัน อิ่มอร่อยกับเมนูถิ่นอาหารพื้นบ้าน ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวตำบลบางพระอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี นายเทวินรัตนวงศวัสดิ์ ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเปิดเผยว่า องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ประกอบด้วยสวนสัตว์จำนวนหกแห่ง สองโครงการและหนึ่งศูนย์อนุรักษ์ มีสัตว์ในความรับผิดชอบจำนวนกว่า เก้าพัน ชีวิต ที่ต้องดูแลทั้งอาหาร สุขภาพ และความเป็นอยู่ที่ดีทุกตัว จัดเป็นภาระอันหนักและใหญ่ยิ่งของสวนสัตว์ทุกแห่ง นอกจากนี้แล้ว สวนสัตว์ยังมีหน้าที่ต้องศึกษา วิจัย และอนุรักษ์เพาะขยายพันธุ์สัตว์ป่าหายากใกล้สูญพันธุ์ไว้ มิให้สูญพันธุ์ รวมทั้งการให้บริการกับประชาชนที่มาท่องเที่ยวใช้บริการในการจัดกิจกรรมวิ่ง Save Zoo Run สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์หลักนั่นก็คือ นอกจากจะเป็นการส่งเสริมการวิ่งเพื่อสุขภาพของนักวิ่งและประชาชนทั่วไปแล้ว ยังเป็นการวิ่งเพื่อหารายได้สมทบทุนโครงการต่างๆ ที่สวนสัตว์แต่ละแห่งดำเนินการอยู่ โดยรายได้จากค่าสมัครของนักวิ่งทุกๆราย รายละ หนึ่งร้อย บาท และ วี ไอ พี สามร้อย บาท จะมอบให้แก่โครงการเพาะขยายพันธุ์และดูแลสุขภาพสัตว์ป่าของแต่ละสวนสัตว์ที่มีความจำเป็นแตกต่างกัน โดยสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจะเป็นทุนส่วนหนึ่งในโครงการเพาะขยายพันธุ์เสือลายเมฆและนกกระหังเพื่อการอนุรักษ์และดูแลสุขภาพสัตว์ชราอีกด้วย News24 จารุสุขศรีภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน